สวัสดีครับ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 
ไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่เล่าก่อนเล่าก่อน
อ่ะ
ไปถึง moment ก่อน Twilight กับแฟนคลับ
ล่าสุด
หมายถึงหนังแวมไพร์ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดเหรอ
พีพี
ครับก็
เป็นไงบ้าง
บรรยากาศอบอุ่น
บรรยากาศ
จริงๆใจหายผมใจหายแล้วก็ดีใจด้วยในเวลาเดียวกันเพราะว่าจริงๆเป็น งานสุดท้ายของ BKPP Project ด้วยที่เราจะทำงานภายใต้โปรเจกต์นี้แบบเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใจหายเพราะว่าเราอยู่กับโปรเจกต์นี้มาค่อนข้างนานมากๆเลยครับประมาณ2ปีแล้วก็ใช่แล้วก็เหมือนกับว่าไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะมีโอกาสได้มาเหมือนทำอะไรแบบใหญ่ๆแบบนี้แบบด้วยกันยาวๆอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม 2-3 ปีครับ ครับ
น้ำตาไหลพรากเลยนะคะลูก
ครับ
อะไรนะครับ
น้ำตาไหลพรากเลยนะคะ
น้ำตาไหลพรากทั้งคู่เลย
แสงมันจ้าไงฮะ
โอ้โห
<laughs>
เมา
ฝุ่นมันเยอะด้วยครับมันเข้าตาด้วย
เออ ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงอะตอนที่แบบว่าเราพูดถึง
พีพี
กันและกันอะไรอย่างเงี้ย
เราปลื้มใจกันแหละครับผมหมายความว่าพี่รู้สึกว่าพี่ดีใจมากที่เหมือนอย่างที่พูดบนเวทีเลยคือรู้สึกว่า
อืม
เราดีใจที่เขามาอยู่กับเราตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับผมคือ เราทำโปรเจกต์นี้กันมานานก่อนหน้าจะเกิดโปรเจกต์นี้เราก็มีการเวิร์กช็อปหรือมีการเจอกันอีกคือเหมือนเรื่องราวต่างๆแบบหลายๆเหตุการณ์เราผ่านมาด้วยกันเราอยู่ด้วยกันมาตลอดอะไรเงี้ยครับผมดีใจมากที่วันสุดท้ายของโปรเจกต์ก็ยังอยู่กับเขาอยู่แล้วก็หลังจากโปรเจกต์เราก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่
มัน หลายคนก็ตะใจแป้วว่าเอ๊ะ จะ
มันจะมีภาคสาม
ไม่จะมี
ก็
ไหม
ภาคสามไหมอะไรอย่างงี้
เออ
ก็จริงๆจริงๆภาค3ยังไม่มี plan ยังไม่มี plan ตอนนี้อะไรเงี้ยครับก็อาจจะเป็นเรื่องของอนาคตอีก20ปีเขาอาจจะแบบอยากจะทำเป็นอากงเต๋โอเอ๋วอะไรอย่างงี้
โอ้ พอแล้วนะ
แบบมาเล่นคู่กันอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี
เออ
plan นะ
แต่ว่าเสียงเรียกร้องก็เยอะพอสมควรนะว่าอยาก
อยากให้เรากลับมาทำงานร่วมกันตรงนี้เราไปคุยกับพี่โบมาหรือว่าคุยกันสองคนไหมเออถ้าเราจะกลับมา
กันอีกเยอะ ทำงานเนอะ
ก็จริงๆสำหรับผมกับพีพีผมว่าเราทั้งคู่แหละเรา happy มากๆที่เราจะทำงานด้วยกันแล้วเราก็เหมือนรู้จักกันดีมากๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็จริงๆยินดีทำอยู่แล้วแต่ว่าแค่หมายความว่าสำหรับ BKPP Project อันนี้มันจบไปแล้วแล้วเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะมีโอกาสได้มาทำอะไรที่มันแบบพิเศษพิเศษแบบนี้อีกหรือเปล่าอะไร
ครับผมคือถ้ามีโอกาสพวกเราก็อยากทำงานด้วยกันอยู่แล้วครับผมแต่ว่า
หรือว่าเราจะมาเป็นดูโอร้องคู่กันเพราะว่าพีพีก็มาทางนี้แล้ว
ใช่
เออ
ทางไหนนะครับ
มาถึงเพลงคู่กันเพลง
ร้องเพลงคู่กัน
ดูโอร้องเพลงคู่กัน
ดูโอ
เป็นเพลงคู่กันเหรอครับ
เออ
เพลงคู่รอติดตามครับ
งั้นแสดง
แสดงว่ามีเหรอ
ว่าจะมีโปรเจกต์นี้
แสดงว่าไม่มี
อ้าว
รอติดตามครับผมรอติดตามครับ
แต่ว่า
งั้นทุกคนก็ลุ้นผลงานต่อไปของเราทั้งคู่อ่ะทุกคนยังแบบอยากจะให้เราทำงานคู่กันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็จริงๆผมว่ามันหลังจากนี้พอจบ BKPP Project มันอาจจะมีงานที่เหมือนเราต่างคนต่างไปทำด้วยแล้วก็เหมือนมีงานที่เราทำร่วมกันด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการทำเพลงอะไรเงี้ยพีพีเขาก็มีทำเพลงในฐานะศิลปินเดี่ยวของเขาผมก็มีทำศิลปินเดี่ยวของผมแต่ว่าเราก็ยังมีโปรเจกต์ที่เรายังมีโอกาสที่จะมาออกเพลงร่วมกันได้อยู่อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
อย่างพีพีล่ะถ้ามีในซิงเกิลหน้าอยากให้เขาไปเล่นเป็นพระเอกบ้างไหม
ทุกคนเรียกร้องนะ
ซิงเกิลหน้าเหรอครับผม
เรียกร้องให้
เขาไม่อยากไปอะสิ
ใช่เปล่า
เขาไม่เคยเช็คหรอก
เออ
เพ ลงผมยังไม่เคยฟังเลยผมฟังพร้อมทุกคนอยู่แล้ว
เออ
ก็เราอยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้วเออ
อ๋อ
อยู่ด้วยกันทุกวันยังไม่ได้ฟังเลยคุณพี่
แล้วเราอ่ะจะเอาเขาไปเล่น MV หรือเปล่า อะไรนะ
เพลงผมนี่1 2 3 4 5 6เพลงที่เขาเป็นเล่นกับผมเนี่ย
เออ
6เพลงเลยนะเพิ่งจะมีแค่2เพลงเองที่เขาไม่ได้เล่นนะ
เออ โอ้ย
แล้วเราน้อยใจไหมเราเขามีเพลงเขาไม่ให้เราไปเล่นน่ะ
ดู มองแรงนะ
ก็มันแล้วเขาอยู่แล้ว ผมไม่บังคับใจใครอยู่แล้ว
เราก็อยากแบบว่าเออมีมุมมองใหม่ๆบ้างหมายความว่าแบบภาพจะได้แบบว่า
แซวแซว
เล็กแบบ ไม่ซ้ำอะไรอย่างงี้กลัวคน่เบื่อ
ใช แบบสร้างความสดใหม่หาเคมีใหม่ๆ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ครับ
มาแบบเข้าคู่บ้างอะไร
แสดงว่าในอนาคตน่าจะมีสิทธิ์ว่าให้เขาเป็นพระเอก MV
เอ๊ะมีเสียงหายด้วยเลยนะ
นะ
ใช่ไหมในอนาคตหน้าเขาจะเป็นพระเอก MV ของเรา
เขาก็เป็นพระเอกอยู่แล้ว
โอ้ย
เป็นพระเอกอะไรพระ
ในจอหรือในใจ
อะไรนะฮะ
ในจอหรือในใจ
เอกในจอหรือในใจ
ในจอหรือในใจ
อ่ะ
เอ่
อ่ะ
อ
อ่ะอ่ะ
ทั้งในจอและในใจอ่า
อ๋อ
โอเคนะมีอะไรอีกไหม
เออ บิกิน
อ๋อ
ไปแจม
ครับผม
เทศบาลนครรังสิต
ครับ
ไปขึ้นคอนเสิร์ตแจมกับพี่อิงเออเป็นไงบ้าง
ก็จริงๆเคยเราสองคนน่ะเคยไปดูพี่อิงเล่นที่ร้านร้านหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเราก็เหมือนกับว่าไปดูแล้วพี่อิงเขาก็ชวนเราขึ้นแต่ว่าวันนั้นน่ะเราไม่ได้ขึ้นเนาะ
ใช่วันนั้นเหมือนยังไม่ได้แบบเตรียมตัว่มาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
เรา ใช แล้วเหมือนก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยพี่อิงเขาก็บอกมาร้องด้วยกันสิเราก็บอกเฮ้ยเราอยากขึ้นเพราะว่าเราไม่เคยร้องบรรยากาศแบบนี้แบบในร้านแบบนี้คนก็จะแบบเหมือนสนุก enjoy อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากลองบรรยากาศใหม่ๆดูแล้วเหมือนกับว่าครั้งนี้ก็เลยเหมือนกับว่านัดหมายไปจริงๆทีแรกอะผมจะไปคนเดียวพอผมไปปุ๊บวันนั้นอะผมก็เลยชวนพีพีไปด้วยก็เลยพีพีเขาก็อยากไปเซอร์ไพรส์พี่อิงอะไรเงี้ยก็เลยพีพีก็เลยไปด้วย
ก็เลยแบบไปเซอร์ไพรส์นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เก๋ๆนะ
เก๋
พอขึ้นโชว์ด้วยกัน
ก็เป็นบรรยากาศใหม่ๆครับผมเพราะว่าตัวเราเองเราสองคนยังไม่ได้มีโอกาสไปเล่นตามร้านอะไรอย่างงี้เลยพอได้ไปก็เออได้ประสบการณ์ด้วยแล้วก็ได้บรรยากาศใหม่ๆได้ inspiration ใหม่ๆด้วยครับ
เสียงเทพ
โอ้พีพีเขาเก่งแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
โอเคนะ
โอเคขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
เจอก่อนถ่ายรูปก่อนแป๊บเดียว
อินเสิร์ต